สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนเรื่อง การบันทึกประวัติความเป็นมาของตนเอง ไปกันเลย เราสามารถอธิบายประวัติความเป็นมาของตนเอง และครอบครัวได้ โดยการบันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึกดังนี้ค่ะ ข้อมูลเกี่ยวกับตัวฉัน แบบบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง ชื่อ นามสกุลของนักเรียน วันเดือนปีเกิด ชื่อนามสกุลบิดา ชื่อนามสกุลมารดา อยู่บ้านเลขที่ ซอย ถนน แขวง เขต จังหวัด รหัสไปรษณีย์ และเบอร์โทรศัพท์ เชื้อชาติ ศาสนา น้ำหนัก ส่วนสูง ชื่อโรงเรียน ครูประจำชั้น เพื่อนสนิท และกิจกรรมที่ชอบทำ เด็กๆ ลองจดบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับตนเองดูนะคะ และเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่าง ข้อมูลส่วนตัวจากคลิปวิดีโอกันค่ะ
ประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว ประวัติความเป็นมาของตนเอง รู้จักประวัติของตนเองทำให้รู้จักชื่อ นามสกุลของตนเอง ชื่อบิดา ชื่อมารดา วัน เดือน ปีเกิด สถานที่เกิด และรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองนะครับ แม่เล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่ผมเป็นเด็ก ผมชอบไปเล่นสงกรานต์ที่คูเมือง แม่จึงต้องคอยดูแลผม เพราะมีคนมาก และผมอาจตกน้ำได้ ส่วนปู่เล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่ผมไปสวนสัตว์ ปู่อุ้มผมเพื่อให้ผมมองเห็นหมีแพนด้าด้วยครับ ประวัติความเป็นมาของครอบครัว การรู้ประวัติของครอบครัวทำให้เรารู้จักญาติพี่น้องในครอบครัวของเรา และรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว เราสามารถรู้ประวัติของครอบครัว โดยการซักถามพูดคุยกับคนในครอบครัวนะครับ ตัวอย่างประวัติความเป็นมาของครอบครัว ข้อมูลของครอบครัว ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 4 ถนนพระปกเกล้า ตำบล แขวงพระสิงห์ อำเภอ เขต เมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50200 โทรศัพท์ 053206486 สมาชิกในครอบครัวมี 5 คน เป็นหญิง 2 คน เป็นชาย 3 คน ได้แก่ ปู่ พ่อ แม่ ตัวฉัน และน้องสาว แม่เล่าให้ผมฟังว่า ตาของผมเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ และมาตั้งถิ่นฐานที่อำเภอสันทราย ซึ่งอยู่ใกล้กับอำเภอเมือง ท่านพบกับยายซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของที่ดินที่ตาซื้อ ตามีนาหลายไร่ สมาชิกในบ้านจึงทำนาและทำสวนผลไม้ บริเวณบ้านกว้างมาก ตาจึงเลี้ยงเป็ดและไก่ด้วย เมื่อตาและยายเสียชีวิต พ่อจึงพาแม่ ผม และน้องสาว ย้ายมาที่บ้านของปู่ที่ขายของอยู่ในเมืองเชียงใหม่ ที่นาให้เขาเช่าทำนา ส่วนสวนผลไม้ไม่ได้ทำแล้ว ปัจจุบันผมอยู่กับครอบครัวในอำเภอเมือง เพราะเป็นที่ทำงานของพ่อและแม่ รวมทั้งใกล้โรงเรียนของผมกับน้องสาวด้วยนะครับ